ศิษย์เอกหลวงปู่ดู่เตือน เรื่องที่ทุกคนต้องรีบรู้ก่อนจะทำผิดไปจนวันตาย หลวงตาม้าสอนศิษย์เราเกิดมาทำไม พวกเองเกิดมาทำไม มาเพื่อจะวนเวียนอยู่คำถามนี้แล้วก็หาคำตอบไปไม่จบสิ้น เพราะคำตอบมีได้สารพัด จริงๆแล้วเราเกิดมาสร้างกรรมใหม่ด้วยโดยไม่รู้ตัว จะชดใช้กรรมเก่าก็ชดใช้ไปแต่กรรมใหม่ก็สำคัญ ที่จริงท่านว่าไว้ว่ากรรมเก่านั้นหมดตั้งแต่วันที่เราเกิดแล้ว คือกรรมเก่าส่งมาได้นั้น ส่งให้เรามาลงตรงนี้ ให้มาเกิดเป็นคนที่มีอาการอย่างนี้ มีเหตุปัจจัยอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้ ทั้งหมดนี้คือกรรมเก่าที่เราสร้างมา ส่วนที่เหลือคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะสร้างเหตุปัจจัยใหม่ต่อไปอย่างไร พวกเองต้องเข้าใจด้วยว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อเป็นลูกที่ดี มีงานที่ดี เป็นพลเมืองดี แต่นั่นคือหน้าที่ทางโลก ซึ่งก็ต้องทำไปแต่ยังไม่พอ ยังมีหน้าที่ที่แท้จริงของการเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างหนึ่งคือ หน้าที่ของจิตดวงหนึ่งที่มาอยู่ในภพภูมิมนุษย์นี้ ถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าคือผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่ง เราก็ควรจะฟังท่าน และเมื่อฟังท่านแล้ว ก็จะได้รู้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะเดินไปให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์นั่นเอง บางคนพอได้น้อมนำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ก็พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาทั้งชีวิตผิดหมด บางคนถึงขนาดต้องเอ่ยปากออกมาว่า ไปอยู่ที่ไหนมาก็ไม่รู้ 70 กว่าปี เพิ่งจะพบความจริงวันนี้ จึงต้องปรับเปลี่ยนแปลงวิธีคิดกันใหม่ กว่าจะรู้ก็สาย กว่าจะได้ฟังธรรมก็แก่ บางคนก็ไม่ทัน ตายฟรีไปอีกชาติหนึ่ง พวกเองทุกคนต้องมั่นใจเส้นทางนี้เห็นได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นชาตินี้ดีที่สุดแล้ว เดินหน้าต่อไปในทางธรรม พบปะกัลยาณมิตร ค้นหาครูบาอาจารย์ให้เจอสักท่านหนึ่งที่ถูกจริต ที่ช่วยให้เข้าใจที่ช่วยให้เห็นธรรม ไม่ต้องถึงกับเป็นพระอรหันต์หรอก แค่พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในร่องในรอยที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แค่นั้นก็พอ แต่หลวงตายึดหลักหลวงปู่ดู่องค์เดียวก็เกินพอแล้ว หลวงตาหัวเราะ หลวงปู่ดู่พระอาจารย์ของหลวงตาม้ามักจะบอกลูกศิษย์อยู่เสมอๆว่า เรื่องอย่างนี้ต้องรู้ได้ด้วยตัวเอง อย่างที่พระพุทธท่านบอกว่า ปัจจัตตังนั่นเอง เรียบเรียงจากคติธรรมคำสอนของพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า วัดพุทธพรหมปัญโญ วัดถ้ำเมืองนะ ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ดู่เล่าการปลุกเสกของขลังของท่านเอง หลวงปู่เผย เวทมนต์อะไรก็สู้กับบทสวดมนต์จากพุทธคุณไม่ได้ หลวงปู่ดู่วัดสแก เป็นยอดเกจิที่มีชื่อเสียงมาก เรื่องบารมีของท่าน แต่กระนั้นเองหลวงปู่ดู่ท่านก็ไม่ได้ตั้งตัวเป็นเกจิอาจารย์ การที่ท่านสร้างหรืออนุญาตให้สร้างพระเครื่องหรือพระบูชา ก็เพราะเห็นว่าบุคคลจำนวนมากยังขาดที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ เพราะศิษย์หรือบุคคลนั้นมีทั้งที่ใจใฝ่ธรรมล้วนๆ กับยังต้องอิงกับวัตถุมงคล ท่านเคยพูดว่าติดวัตถุมงคลยังดีกว่า ที่จะไปให้ติดวัตถุอัปมงคล แม้ว่าหลวงปู่ดู่ท่านจะรับรองในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตให้ แต่สิ่งที่ท่านยกไว้เหนือกว่านั้นก็คือการปฏิบัติ การภาวนานี้แหละ เป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางของขลัง บางคนมาหาท่านเพื่อต้องการของดี เช่นเครื่องรางของขลัง ซึ่งมักจะได้รับคำตอบจากท่านว่า ของดีนั้นอยู่ที่ตัวเรา พุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละของดี โดยวันนี้ทางเราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการปลุกเสกของหลวงปู่ท่าน จากคำบอกเล่าของคุณนิว ผู้เป็นศิษย์สายหลวงปู่ดู่ได้เขียนลงใน Facebook อันมีเนื้อความว่า ในการปลุกเสกอธิษฐานของหลวงปู่แต่ละครั้ง จะไม่มีพิธีอะไรมาก บางครั้งท่านจะชุมนุมเทวดาก่อน แล้วจึงอธิษฐานปลุกเสกตามลำดับ ท่านบอกว่า อาราธนามาหมด พระทั้งแสนโกฏจักรวาล พระพุทธเจ้าไม่ใช่มีแต่จักรวาลนี้ สมัยเมื่อพระโมคคัลลายังมีชีวิตอยู่ ท่านท่องไปในจักรวาลต่างๆ ไปจักรวาลไหนก็เอาเม็ดถั่วเขียวทิ้งไว้ ไปจนหลงกลับไม่ถูก ไปพบพระพุทธเจ้าอีกจักรวาลหนึ่ง ท่านเลยบอกให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ที่พระโมคคัลลาเป็นอัครสาวกอยู่ เมื่อนึกแล้ว พระโมคคัลลาจึงกลับมาได้ การเสกของคนคนเดียวน่ะขลังยาก ต้องอาศัยบารมีพระ บารมีพรหมเทวดาช่วย คนเราต้องไหวดี เอาตัวเองเก่ง คนเดียวนั้นยาก พระโมคคัลลาท่านเก่งทางฤทธิ์ แต่อย่างไรก็สู้ทางปัญญาไม่ได้ ดังเช่นคราวหนึ่ง พระพุทธเจ้าให้พระโมคคัลลานับเม็ดฝนที่ตกในจักรวาล พระโมคคัลลาใช้ฤทธิ์เหาะไปนับ แต่พระสารีบุตรไม่ไป อยู่กับที่ใช้ปัญญาถามพระพุทธเจ้า ผลออกมาเหมือนกันแต่เหนื่อยผิดกัน สำหรับคาถาที่ท่านใช้ปลุกเสกมีหลายบท แต่ท่านสรุปว่า บรรดามนต์ดลต่างๆนั้น สู้บทสวดมนต์ไม่ได้ เพราะมีอานุภาพมากกว่ากัน บทไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้น ดีทั้งนั้น เมื่อก่อนข้าเรียนมาหมด เวทมนต์คาถาว่าเละไปด้วยกัน เดี๋ยวนี้ทิ้งหมดแล้ว เอาคุณพระดีกว่า พุทธังธัมมังสังฆัง ไหนยอดคาถาอยู่แล้ว ไม่ว่าบทไหนก็ตาม จะต้องมีการปลุกเสกด้วยบทมหาจักรพรรดิทั้งสิ้น พระที่ข้าทำน่ะ ข้าก็ว่าทำดีแล้ว แต่คนที่ไปใช้จะทำดีตามหรือเปล่า บางคนก็กลัวว่าไปรอดราวตากผ้าไปทำไม่ดี พระจะเสื่อมหรือไม่ ของดีน่ะไม่มีเสื่อม ไอ้ที่เสื่อมน่ะ ใจคนเสื่อม ที่หลวงปู่บอกว่าการสวดมนต์นั้นจะดีกว่าการใช้มนต์ดล การใช้มนต์ดลคือคำหน้าที่ใช้คำว่าโอมก็ดี หรือคำที่ใช้คำกล่าวถึงเทพหรือฤาษีต่างๆนั้น หลวงปู่บอกว่าใน7ตำนานหรือ12ตำนานนั้น เป็นการแสดงถึงบารมีของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ บารมีเหล่านี้เป็นสิ่งที่ซึ่งแสดงออกมาได้และเมื่อท่านผู้หนึ่งผู้ใดสำเร็จในพลังจิตแล้ว แต่มีการนำเอาบทสวดมนต์ใน7ตำนานมาสวดในการปลุกเสก โดยยังไม่ทันเข้าสมาธิก็สามารถทำให้วัตถุนั้นเกิดเป็นพลังงานพลังจิตขึ้นมาได้